โครงสร้างรายได้นักธุรกิจอินดีมถือว่าเป็นรายได้หลักของสมาชิกอินดีมทุกท่านโดยรายได้นี้สามารถเกิดได้จาก2ช่องทางช่องทางแรกคือโบนัสไซเคิลเกิดจากการจับคู่คะแนน PV ของสมาชิกที่เปิดแพ็กเกจต่างๆภายใต้องค์กรของท่านโดยการนำคะแนน PV นั้นมาเปลี่ยนเป็นรายได้ของสมาชิกอินดีมวิธีการคำนวณรายได้คือนำคะแนน PV ที่เท่ากันทั้ง2ฝั่ง ซ้ายและขวาคูณด้วย80%ซก็จะเท่ากับรายได้ในวันนั้นเป็นจำนวนเงินบาทโดยระบบจะคำนวณรายได้ให้สมาชิกทุกวันในเวลาเที่ยงคืนหากฝั่งใดในองค์กรของท่านมีคะแนนคงเหลือจากการคำนวณในวันนั้นระบบจะเก็บคะแนนที่คงเหลือจากการคำนวณไว้เพื่อใช้ในการคำนวณรายได้ของวันถัดไป และอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ของนักธุรกิจอินดีมคือรายได้จากค่าแนะนำโดยรายได้ส่วนนี้เกิดจากการที่สมาชิกอินดีมแนะนำตรงสมาชิกใหม่หรือแนะนำตรงสมาชิกเดิมที่เปิดรหัสใหม่เข้ามาภายใต้องค์กรข,ของตัวท่านเองโดยแต่ละแพ็กเกจสินค้าจะมีค่าแนะนำที่แตกต่างกันแพ็กเกจ S Premium มีค่าแนะนำ300บาทแพ็กเกจ L p r e ีเมีมมีค่าแนะนำ3,000บาท และแพ็กเกจ LP r e m i u m Future มีค่าแนะนำอยู่ที่4,000บาทโดยรายได้จากค่าแนะนำจะได้รับเฉพาะผู้ที่แนะนำตรงเท่านั้นไม่สามารถมอบรายได้หรือโอนรายได้ค่าแนะนำให้กับสมาชิกท่านอื่นโดยรายได้จากโบนัสไซเคิลและรายได้จากค่าแนะนำระบบจะทำการโอนจ่ายให้ท่านสมาชิกทุกๆวันศุกร์ในแต่ละสัปดาห์วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการคำนวณรายได้ของนักธรุรกิจอินดีม หากท่านสมาชิกเริ่มต้นธุรกิจอินดีมด้วยแพ็กเกจไซส์ LPF แพ็กเกตนี้สามารถรับรายได้สูงสุดต่อวันอยู่ที่วันละ40,000บาทรายได้นี้มาจากการที่ท่านสมาชิกแนะนำธุรกิจอินดีมให้กับผู้ที่สนใจและบุคคลคนนั้นก็เริ่มต้นธุรกิจอินดีมด้วยแพ็กเกจ LPremium แพ็กเกจนี้มีคะแนนที่มาพร้อมกับแพ็กเกจอยู่ที่5,000คะแนน และในวันเดียวกันนั้นท่านได้แนะนำสมาชิกใหม่เกี่ยวกับธุรกิจอินดีมให้กับอีกหนึ่งบุคคลเขาเริ่มต้นธุรกิจอินดีมด้วยแพ็กเกจไซส์ S p r e m เ u m แพ็กเกจนี้มีคะแนนอยู่ที่500 PV เมื่อใดก็ตามที่ท่านมีสมาชิกใหม่ภายใต้องค์กรของท่านคะแนนทุกคะแนนที่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรจะวิ่งขึ้นมาหาตัวท่านในแต่ละฝั่งฝั่งซ้าย5000 PV ฝั่งขวา500 PV เมื่อเกิดคะแนนทั้งสองฝั่ง ระบบจะทำการคำนวณรายได้รายวันของท่านทุกๆุกเที่ยงคืนโดยการน,นำคะแนนที่เท่ากันของทั้ง2ฝ่ายคูณด้วย80%จะได้เท่ากับรายได้เป็นเงินบาทในตัวอย่างนี้ท่านสมาชิกมีรายได้จากค่าไซเคิลอยู่ที่400บาทมีค่าแนะนำแพ็ค LP ีเมียม3,000บาทมีค่าแนะนำแพ็ค S อสีเมียม300บาทรายได้รวมของท่านสมาชิกวันนี้เท่ากับ3,700บาท โดยคะแนน PV ของท่านสมาชิกทางฝั่งซ้ายมี5,000คะแนนแต่ใช้จับคู่โบนัสไซเคิเพียงแค่500คะแนนดังนั้นระบบจะเก็บคะแนนฝั่งแข่งที่เหลือไว้สำหรับจับคู่โบนัสไซเคิในวันต่อไปหลังจากนั้นสมาชิกอินดีมภายใต้องค์กรของท่านทางฝั่งซ้ายได้ทำการแนะนำสมาชิกใหม่เกี่ยวกับธุรกิจอินดีมทำให้มีผู้สนใจเริ่มต้นธุรกิจอินดีม2ท่านท่านแรกเริ่มต้นแพ็กเกจธุรกิจด้วยแพ็ก LPF อีกหนึ่งท่านเริ่มต้นธุรกิจด้วยแพ็กเกจ LP e m i u m คะแนนที่มาพร้อมแพ็กเกจของทั้ง2 p a แพ็กเกจนี้เท่ากันที่5,000 PV และสมาชิกภายใต้องค์กรของท่านทางฝั่งขวาก็ได้ทำการแนะนำสมาชิกใหม่เช่นเดียวกันทำให้มีผู้สนใจเริ่มต้นธุรกิจอินดีม2ท่านท่านแรกเริ่มต้นแพ็กเกตด้วยแพ็กเกจ LP เม i u m อีกหนึ่งท่านเริ่มต้นแพ็กเกตธุรกิจอินดีมด้วยแพ็กเกจ LP r e m i u ฟิวโดยคะแนนที่เกิดขึ้นภายใต้องค์กรของท่าน ก็จะขึ้นหาผู้แนะนำและคะแนนทั้งหมดที่เกิดขึ้นทั้งสองฝั่งของผู้แนะนำของท่านก็จะขึ้นหาตัวท่านเองเช่นเดียวกันวิธีการคำนวณรายได้สำหรับสมาชิกภายในองคอ์กรสำหรับตัวท่านเองมีคะแนนคงเหลืออยู่แล้ว4,500 PV และมีคะแนนที่เกิดจากการแนะนำของคนภายใต้องคอ์กรทางฝั่งซ้ายของท่านขึ้นมาใหม่อีก10,000คะแนนและมีคะแนนที่เกิดขึ้นมาจากสมาชิกภายใต้องค์กรทางฝั่งขวาของท่านอีก10,000คะแนน ทำให้ปัจจุบันท่านมีคะแนนฝั่งซ้ายอยู่ที่14,500 PV และมีคะแนนฝั่งขวาอยู่ที่10,000 PV และสมาชิก LPremium ที่อยู่ภายใต้องค์กรของท่านทางฝั่งซ้ายก็มีคะแนนขึ้นมาเช่นเดียวกันอยู่ที่ฝั่งละ5,000 PV สมาชิกที่อยู่ภายใต้องค์กรของท่านทางฝั่งขวาก็มีคะแนนจากการแนะนำสมาชิกใหม่2ท่านฝั่งละ5,000 PV เช่นเดียวกัน ดังนั้นการคำนวณรายได้สำหรับวันนี้ของตัวท่านเองมีคะแนนเท่ากันทั้ง2ฝั่งอยู่ที่1 0 0 0 0 PV นำมาคูณ80%รายได้จากโบนัสไซเคิลของท่านวันนี้คือ8000บาทและสมาชิกคนแรกภายใต้องค์กรของท่านทางฝั่งซ้ายมีไรายได้เท่ากันทั้ง2ฝั่งอยู่ที่5,000 PV นำคะแนน5000 PV มาคูณ80%รายได้จากโบนัสไซเคิลข้อนี้อยู่ที่4 0 0 0บาทเนื่องจากสมาชิกแนะนำ2แพ็กเกจ LPF มีค่าแนะนำ4,000บาทและ LPremium มีค่าแนะนำ3,000บาทรายได้รวมของสมาชิก LPremium เท่ากับ11,000บาทและสมาชิกที่เปิดแพ็กเกจ SPremium มีไรายได้จากการจับคู่โบนัสไซเคิทั้ง2ฝั่งเท่ากันที่5,000 PV นำคะแนน5,000 PV คูณด้วย80%จะได้ไรายได้จากโบนัสไซเคิอยู่ที่4,000บาทมีค่าแนะนำแพ็กเกจ LPremium Future 4,000บาทมีค่าแนะนำแพ็กเกจ LPremium 3,000บาท รายได้รวมของสมาชิกภายใต้องค์กรของท่านทางฝั่งขวาแพ็กเกจเอสพีเมียมีรายได้รวมอยู่ที่11,000บาทแต่เนื่องจากสมาชิกเปิดแพ็กเกจธุรกิจ S p r e m i u ียสามารถรับรายได้สูงสุดต่อวันอยู่ที่5,200บาทดังนั้นบริษัทจำเป็นต้องตัดรายได้ส่วนที่เกินออกและนำจ่ายเพียง5,200บาทซึ่งเป็นเพดานรายได้สูงสุดต่อวันเท่านั้นโดยรายได้ส่วนที่เกินมาทางบริษัทไม่มีนโยบายในการนำจ่ายภายหลัง เพราะฉะนั้นสมาชิกทุกท่านควรศึกษารายละเอียดของแพ็กเกจสินค้าให้ดีก่อนทำการตัดสินใจเริ่มต้นธุรกิจ